สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึงนะครับกับ Tip and Trick ในครั้งนี้นะครับสำหรับครั้งนี้นะครับก็ยังอยู่ในส่วนของตัว Google Meet กันอยู่เนาะแต่ว่าจะอยู่ในส่วนของ part การ Present สไลด์กันบ้างนะครับก็หลายๆคนเนาะเวลาที่ใช้ Google Slide นะครับในการ Present ใน Google Meet นะครับมักจะพบปัญหาว่าเราไม่สามารถตอบโต้กับผู้เข้าร่วมได้เนาะบางทีเนี่ยผู้เข้าร่วมสอบถามเข้ามาในช่องแชทเราก็ไม่สามารถอ่านได้นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมี trick ดีๆเนาะที่มาแชร์ว่าเราจะทำยังไงนะครับที่สามารถควบคุมทาง Google Slide ได้แล้วก็สามารถอ่านแล้วก็ตอบโต้กับผู้เข้าร่วมได้ใน Meet นะครับวิธีการเนี่ยไม่ยุ่งยากเนาะสามารถทำได้ยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
ในครั้งนี้นะครับจะมาแนะนำในส่วนของฟังก์ชันใน Google Slides นะครับที่ชื่อว่า Presenter View นะครับ Presenter View นะครับจะอยู่ที่มุมบนขวาของ Google Slides นะครับจะอยู่ข้างๆคำว่า Slide Show นะครับที่เป็นเครื่องหมาย drop down นะครับถ้าเกิดเรากดลงมานะครับเราจะเจอฟังก์ชันที่ชื่อว่า Presenter View นะครับตัว Presenter View นะครับพอเรากดแล้วนะครับจะปรากฏเป็นหน้าต่างใหม่เล็กๆขึ้นมาแบบนี้นะครับทางด้านซ้ายนะครับจะเป็นการควบคุมหน้าสไลด์นะครับก็คือการไปสไลด์ต่อไปหรือย้อนกลับนะครับสามารถเลือกข้ามสไลด์ได้นะครับแล้วก็ทางด้านขวาจะเป็น Speaker Note เนาะที่เรามีการโน้ตไว้ใต้สไลด์แต่ละสไลด์นั่นเองนะครับการใช้งานร่วมกับตัว Google Meet นะครับก็ไม่ยากนะครับก็คือตอนนี้เราเปิดเป็นโหมดของการ Present แล้วนะครับเราก็ไปที่หน้า Google Meet นะครับแล้วก็ใช้เลือกเป็นตัว Present Now นะครับใช้เป็น A tab เนาะเพราะว่าเราต้องการจะ Present ตัวสไลด์แค่หน้าเดียวนะครับเราก็เลือกเป็น A tab นะครับแล้วก็เลือกหน้าตัว Google Slide นั่นเองนะครับแล้วก็กดแชร์นะครับทีนี้นะครับเราก็จะกลับไปที่หน้า Google Meet แล้วก็เลือกเป็นหน้าต่าง Presenter View สักครู่หนึ่งขึ้นมานะครับอ่ะแบบนี้นะครับเราก็จะสามารถควบคุมสไลด์ไปได้ด้วยนะครับเราก็อ่านทั้งตัว Speaker Note แล้วก็อ่านช่องแชทไปพร้อมๆกันได้นะครับทำให้เราสามารถควบคุมสไลด์และดูการโต้ตอบในห้อง Meet ได้ครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Tip and Trick ในครั้งนี้นะครับเชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนเนาะที่มีการ present งานใน Google Meet บ่อยๆนะครับอ่ะถ้าเกิดสมมติว่าทุกคนชอบทิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ช่อง YouTube Channel ของเรานะครับรวมถึงช่องทางอื่นๆด้วยนะครับแล้วก็เรามาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ